ก็สบายๆครับ แบบไม่มีปัญหาอะไรสำหรับศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษรอบที่ สาม เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแมนยูเราก็ผ่านเข้าสู่รอบที่ สี่ ได้เป็นทีมแรกฮะหลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ สามประตูต่อหนึ่งนะแล้วก็ต้องบอกเป็นฟอร์มการเล่นที่ก็ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวสำหรับนักเตะแมนยูไนเต็ดหลายๆคนฮะโดยเฉพาะมาคัสแรชฟอร์ดที่ชั่วโมงนี้โอ้โหหยุดน้องเขายากจริงคืออยู่ในช่วงความมั่นใจฮะแรชฟอร์ดคนก่อนที่เคยเห็นว่าเลี้ยงก็ติดยิงไปดาวอังคารแบบนี้เมื่อคืนนี้โอ้โหยิงหวังผลได้แทบจะทุกลูกเลยนะฮะและสามลูกที่แมนยูได้ประตูขึ้นมานะฮะก็แรชฟอร์ดมีส่วนร่วมทุกลูกเลยฮะลูกแซลูกแรกก็กระชากขึ้นไปทางริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็ปาดเข้ามาหน้ากรอบเขตโทษให้แอนโทนีสกิดบอลเข้าไปลูกที่สอง กระชากหนีโคแมนฮะแล้วก็เปิดกลับเข้ามาให้คอเนอร์คาวดี้ครับสกัดเข้ามาดูตัวเองไปนะแล้วก็ลูกที่สามกานาโชที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็เรียกจุดโทษแล้วก็เป็นมาคัสแรชฟอร์ดที่บรูโน่เฟร์นันเดสให้ ให้ยิงเพื่อเพิ่มความมั่นใจครับบรูโน่ใจดีมากฮะแล้วก็เป็นแรชฟอร์ดที่ไม่ทำให้ผิดหวังยิงเข้าไป ปิดตอกประตูปิดฝาโลงเอ้ยตอกตะปูปิดฝาโลงฮะให้เอเวอร์ตันกลับมาไม่ได้ครับชนะไป สามหนึ่ง ส่วนหนึ่งลูกที่แมนยูเสียไปฮะอันเนี้ยอย่าไปโทษเดเกฮะผมว่าก็เข้าใจได้อุตส่าห์ยืนปิดเสาแรกเนาะโดนเขาเปิดมาแหมบอลก็เป็นใจนะกระดอนมาลอดขาพอดีแล้วก็มาถึงคอนเนอร์คาวดี้ที่จิ้มเข้าไปก็เลยทำให้แมนยูเต็ดเสียประตูฮะเกมภาพรวมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแมนยูเรา เล่นเกมรุกได้น่าประทับใจแล้วก็เหนือกว่าทางเอเวอร์ตันพอสมควรเลยทีเดียวฮะโดยเฉพาะจังหวะการเข้าทำเนี่ยแอนโทนีก็ดูดีขึ้นนะยิงได้ด้วยก็มีส่วนร่วมมากขึ้นแต่ว่ายังไปได้ดีมากกว่านี้มาคาแรชฟอร์ดกำลังมั่นใจมาซิยาแม้จะยิงไม่ได้แต่ว่าก็มีส่วนร่วมในการเชื่อมเกมกับเพื่อนอีริกเซนคาเซมิโร่บรูโน่โอ้โหการเปิดบอลนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวฮะแล้วก็การวิ่งเข้าหาบอลของนักเตะแมนยูไนเต็ดเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยก็เสียบอลค่อนข้างง่ายพอสมควรนะฮะแม้ว่าอาจจะมีแมนยูโดนสวนกลับบ้างฮะแต่ว่าก็ยังช่วยกันไว้ได้ดีแต่ว่า คือตัวสวนกลับของเอเวอร์ตันอ่ะก็มีแค่ดิเมไลเกรคนเดียวอาจจะมีครึ่งหลังมีดูคูเล่อีกคนนึงแต่ก็ยังช่วยเบรกกันไว้ได้ฮะโดยเฉพาะแดนกลาง แบ็กสองฝั่งอย่างไอ้เจ้ามาลาเซีย เดโกดาโลก็ช่วยเกมรับไว้ได้ดีลูกชอที่กลับมาจับคู่กับวานอีกครั้งก็ไม่ได้แย่อะไรฮะท้ายเกมส่งลิซันโดมาติเนสลงมาก็ทำให้อุ่นใจมากขึ้นนะถือว่าทุกคนช่วยได้ดีเฟร็ดกานาโชอาจจะมีเวลาน้อยแต่ก็ทำผลงานได้น่าประทับใจโดยเฉพาะกานาโชที่มีโอกาสก็เห็นไหมเรียกจุดโทษได้ด้วยความเร็วของกานาโชเองแล้วก็บอลที่ติดเท้ามากขึ้นก็ทำให้เด็กมันมีความมั่นใจมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับผมก็ถือว่าเป็นค่ำคืนที่สบายๆครับผ่านไปได้นะแม้ว่าอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เกือบจะโดนตีเสมอจากโดมินิกไคเบิร์ตเลวินนะแต่ว่ายังดีที่ วี เอ อาร์ ช่วยฮะเอออันนี้ลืมไปคือแบบเกือบโดนเหมือนกันแต่ว่าโดยภาพรวมก็ยังประคองสถานการณ์ผ่านไปได้สำหรับแมนยูไนเต็ดฮะก็ เข้าไปรอจับฉลากเป็นทีมแรกนะครับ ส่วนจะเจอใครเดี๋ยวต้องรอผ่านสุดสัปดาห์นี้ไปก่อนนะซึ่งคู่อื่นเขาก็จะเตะกันนะครับผมคู่สุดท้ายก็จะเตะคืนวันจันทร์นะครับผมอ่าก็รอบที่สี่เนี่ยจะเตะในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ฮะก็ถือว่าช่วงนี้แมนยูก็จะโปรแกรมชุกนิดหนึ่งนะครับ ส่วนโปรแกรมนัดถัดไปของแมนยูเราก็จะเป็นศึกคาราบาวคัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายแล้วก็จะเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับทางชาร์ลตันแอตเลติกฮะในคืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธตอนตีสามฮะแต่ตีสามอีกแล้วนะครับผมก็มีโอกาสสูงเลยแหละที่แมนยูจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะเพราะผมแอบไปส่องดูฟอร์มของชาร์ลตันคร่าวๆในลีกตอนนี้อยู่ในลีกวันเคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็จริงฮะแต่ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อนนะตอนนี้ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมาย ก็อยู่กลางๆตารางของเอ่อลีกวันเลย แล้วก็สองรอบก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาทะลุเจอกับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ยันคู่ต่อสู้จนถึงแบบการโดนจุดโทษอ่ะแล้วก็เอาชนะคู่ต่อสู้เข้ามาได้ แต่นี่มาเจอกับแมนยูในโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งแมนยูก็คงจะมีการ rotation นักเตะหลายๆคน แต่ เมื่อเทียบคุณภาพ เรียกเทียบบรรยากาศฮะคิดว่าแมนยูไม่น่าจะพลาดแล้วก็น่าจะอัด ชาร์ลตันคือผมเชื่อว่าเทนฮากไม่ประมาทอยู่แล้วล่ะเพราะเขาโฟกัสเกมต่อเกมสัมภาษณ์หลังเกมเมื่อคืนนี้เขาก็บอกว่านัดถัดไปเขาเริ่มโฟกัสเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็เชื่อว่าแมนยูน่าจะซัดชาร์ลตันได้แบบกระจุยอ่ะคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสองเมตรด้วยซ้ำก็น่าจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพไปได้นะครับผมก็ เข้าไปใกล้เรื่อยๆนะสำหรับการลุ้นแชมป์ trophy ของแมนยูไนเต็ดฮะอาจจะเป็นถ้วยเล็กๆ แต่ว่าก็ถ้ามันได้มาในปีนี้ มันก็สร้างความสำเร็จเล็กๆน้อยๆสร้างความ ความ สร้างแรงใจเล็กๆน้อยๆให้นักเตะด้วยให้แฟนบอลด้วยนะหลังจากที่ร้างลาการคว้าแชมป์มาหลายปีนะก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าแมนยูจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะฮะ